จะมีแค่เธอคนเดียวจนถึงวันสุดท้าย มีเธอคนนี้ตราบลมหายใจ ของฉัน นั้นจะหยุด สมมุติว่าในวันหนึ่งเธอนั้นจะเปลี่ยนใจ ยังไงชีวิตก็เคยได้ใช้ ทั้งหัวใจเพื่อรักใครคนหนึ่ง ซึ่งก็เป็นสุขใจ
สวัสดีค่ะ เอมค่ะ สาธิดา ปิ่นสินชัยค่ะ ตอนนี้อายุ 21 ค่ะ เพิ่งจบปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ชีวิตครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองคนสนับสนุนเรื่องนี้นะคะ แต่ว่า คุณพ่อ เนี่ยจะถนัดเรื่องมวยมากกว่า คุณพ่อเป็นตำรวจแล้วก็ทำรายการทีวีมา แล้วก็คุณพ่อก็อยากให้เราไปช่วยในเรื่องของทีวี ซึ่งตอนนี้เอ็มจบนิเทศมาเอ็มก็ได้ไปช่วยทำแบบเบื้องหลังด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความฝันเราก็คือเราอยากเป็นนักร้องคุณพ่อก็เข้าใจ
I'm fly as hell, swagger right, brown skin popping, you know just how to talk to me, know just how I like it. You're turning me on, you're turning me on, you're turning me on.
ส่วนเต้นเอ็มก็ที่จริงเรื่องเต้นกับร้องเพลงเริ่มมาพร้อมๆกันนะคะเพราะว่าเหมือนเอ็มอยากเป็นศิลปินที่ร้องด้วยเต้นด้วย คุณแม่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าชอบแบบนี้ก็ไปเรียนฮิปฮอปก็เลยลองเต้นดูเรียนฮิปฮอปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดใจไปเรียนฮิปฮอปไปเรียน popping ไปเรียน locking อะไรพวกนี้ค่ะ krumping ก็เลยแบบชอบเต้นมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
I know where I'm supposed to be. So
ร้องเพลงที่จริงเอ็มเป็นคนชอบร้องเพลงเร็วอะค่ะชอบมีที่มีท่อนแรปท่อนอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเอ็มก็อยากลองรอบสุดท้ายเอ็มก็เลยลองเลือกเพลงช้าๆดูบ้างสองเพลงเลยเพราะเหมือนกับ เราได้โชว์กรรมการรอบก่อนหน้านี้ไปแล้วว่าเราเต้นได้เราแรปได้เอ็มก็เลยอยากรู้ว่าแบบถ้าเราร้องจริงๆยืนนิ่งๆร้องเพลงแล้วอะมันจะเป็นยังไง
เหลือเพียงความรักที่ไม่มีเธอแล้วคิดถึงเธอมากมายเท่าไรแต่ไม่มีวันได้พบเธอ กลับไม่เหลือเพียงตัวฉัน กับใจ ที่ มันแทบสลาย
เรา เลือกคุณค่ะ
ความฝันตั้งแต่เด็กๆก็อยากตอนเด็กๆเคยอยากเป็นคุณหมออยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าพอโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยอย่าเป็นเลยคุณหมออยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินที่แบบเต้นได้ร้องได้อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะก็เหมือนความฝันเอ็มได้เป็นจริงไประดับหนึ่งแล้วนะคะได้เป็นตัวจริง 12 คนนักล่าฝัน AF11 นะคะยังไงก็ฝากเชียร์เอ็มด้วยนะคะเพราะว่าเอ็มก็อยากมีความฝันที่อยากร้องเพลงอยากเต้นบนเวทีให้ทุกคนดูนะคะก็ฝากเชียร์เอ็มแล้วก็ติดตาม AF11 กันด้วยค่ะ